สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายพันครับ แต่วันนี้มีเป็ดด้วยครับ วันนี้ we gonna have it's like late lunch beef noodle. They also have duck noodle here in ขอนแก่นดูรถใครครับสุดยอด
แล้วก็ มีลูกจิ้มไหมครับ
นี่ค่ะ
ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น่าจะเคยเห็นเป็ดแต่แสบทำไม
เป็น
เอานี่ซะเอานี่ซะ
ฮักเซียวะเนี่ย
แมนครับ
โอ้คุณอยู่มือไหลจะมาจากเทียสิเนี่ยขาอยู่นี่ไหม
เดี๋ยวละมือนี่ละ
เออจัดดูจัดดูจัดดู
เอาตัว
สวยๆให้เนี่ยฮักเชียเนี่ยที่เจ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมาร้านเราเนี่ย
เออ
ใครนะ
ฮักเชีย
อ๋อเจอแล้วเจอตัวจริงแล้วนี่ตัวจริงหรือเปล่าคะ
กับท่านได้เป็นอย่างอยู่นะ
ใช่ไหม
<laughs> อยู่ดีละ
จริงหรือเปล่าคะ
เมื่อไหร่จะมาสัก
ใช่
มาจับมือเลยค่ะ
ที
ได้เอาติ๊กเกอร์ให้เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ให้
เออติดรถหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ติ๊กเกอร์ให้เดี๋ยวลืม
โอเคโอเค
ดูกับพี่เมื่อไหร่จะมาร้านเราสักทีเนาะ
เมื่อไหร่จะมาหาเราสักทีหนอ
มาแล้วมาแล้ว
ได้เจอตัวจริงแล้วรอจังเลยค่ะ
อยากนำเสนออะไรจัดมาเลยนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็เอาลงให้แบบที่เห็นนั่นแหละ
นึกว่าจะตัวสูงๆใหญ่ๆพอดีเลยตัวเล็กน่ารัก
โอ้ได้ตัวจริงนี่รอเลยนะขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดตู้ด้วยเลย
เอออยากติดตรงไหนติดรถ
ติดตู้เลย
ได้เลย
ติดนั่นติดนี่
ได้
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวตามติดเลย
ได้
วัน
ตื่นเต้นใหญ่เลยคุณ
ตื่นเต้นสิเจอไม่ได้เจอตั้งนานอยากเจอตัวจริงมากเลย
ถามพี่เขา อยากได้หรือเปล่า
พี่สั่งอะไรไปอ่ะ
ผมเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วผม
อ๋อเหรอ พี่เขาอยากได้หรือเปล่าถามเขาหรือยัง
เล็ก เล็ก
พอไหม
ฮะ
ถามว่าพอไหมมีรถกี่คันพอหรือเปล่า
โอ้มีคันเดียวมีคันเดียว
เยอะเลย
อ๋อ
โอ้
ไม่ไม่
พออยู่เนาะ
ไม่
ไม่ติดเยอะๆเลยก็ได้
ประตูห้องน้ำพี่เขาโบอยู่ติดประตู
โห
เหรอ
ห้องน้ำได้
เอางั้นเหรอจะอัดเป็นวิดีโอด้วยก็จะให้เห็นตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมจริงเปล่าแม่ค้า
เออ
กลัวแม่ค้าไม่สวยนี่
<laughs>
จะเป็นน้ำซุปเป็ดนะ มันจะสวยหรือเปล่าน้ำซุปเป็ด
โอ้
เป็ด โอ้นี่เนื้อนี่ลุยเลยนะเนี่ย
เอาอย่างแบบไม่แบบละลายในปากเลย
เออละลายในปากให้เลยนะ
โอเค
อันนี้ตูดมันใช่ไหมเนี่ยโอ้น่ากินเออน่ากินมากเลย
มันเป็นน่อง เดี๋ยวจะเอาน่องใหญ่มาวันนั้นอู้จัดโปรวันแรกไม่พี่ไม่มาแล้วน่องใหญ่
จัดไปเออสวยๆ เออ
เดี๋ยวเราจะมีน่องใหญ่ขึ้นมาด้วย
เนื้อนี่มีอะไรบ้างมียอเนื้อยอปลาคีริ้ว
เนื้อยอเดี๋ยว พาคิดดูเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อสดแล้วก็จะเป็นหมกให้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ลูกชิ้น ดูดิเป็นยังไง
ถ้าเป็นหมกมันจะอร่อยมันจะเป็นน่องลาย
นี่น่าจะเอามาถ่ายอันนี้เนื้อลายใช่ไหม
ใช่อ่ะเป็นน่อง ถ้าหมกมันจะอร่อยสำหรับคนชอบทานเนื้อ
ครับ แต่หม้อไฟก็ได้อย่างนี้แหละใช่ไหมแต่ว่ามันจะมาเป็นหม้อ
ใช่ค่ะ ใช่มันจะเป็นหม้อจะส่วนมากจะให้เป็นแบบ จิ้มจุ่มอะค่ะคือเราชอบ
เยี่ยม
แบบทานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราร้านเราจะใช้ถ่านนะคะ อ่า
สะดุ้งขึ้นมาเลยนะ
สะดุ้งขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ไงผมชอบเป็ดเอาเป็ดดีกว่า อันนี้เสร็จแล้ว โอเค
แต่หนูยกเองได้อ่ะพี่ยก
เอาพี่ จะพอไหมล่ะพี่เอามาอีกสักสามไป ผมสั่งบะหมี่เป็ดนี่น่ากินนี่ตอนแซบอยู่หมองใดตอนแซบอ่ะ
นี่ ตอนแซ่บนี่ของจะเป็น เนื้อสไลด์ด้วยนะคะ
นี่โอ้มีเนื้อสไลด์ด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวในหม้อไฟจะมีใช่ไหม
อ๋ออันนี้จะเป็นเป็ดนะ
เอาเป็ดสไลด์
ค่ะ
เออเอามาถ่ายดีมาถ่ายรูปดิโอ้เก็บไว้ให้ยังโอ้ย สีออกคอนสีออกทีวีสีออกนั่น โอเค
เนื้อเป็ดสไลด์ เป็ดสไลด์เข้าไปเลยค่ะ
ก่อนนะ
กินก่อนนะ
เอาเลยพี่
ได้ก่อนขอกินก่อนนะ
ผมขอตักกากหมูเองได้ไหม
เอาเลยค่ะจัดเลยค่ะ
เฮ้ยน้ำใจอ่ะเฮ้ย
น้ำใจแบบนี้ไหม
ไม่มี เอาเว้ย
ถ้วยเล็กมาใส่เลยไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมพูดไปงั้น
อันนี้คือใส่ให้มันเผ็ด
แล้วใส่อีกเหรอ
อือฮึ
เนี่ยนี่อะไร
เอาชิ้นไหนดี วันนั้นไม่มานะน้องอยู่
อู้แต่แสบแท้ เอาอะไร
กรอบกรอบกรอบ
ลายไหนดีถึงจะสวย
นี่ช้อนช้อนช้อน
อืม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนพอแล้ว
โอเคไหมคะ
โอเคครับไปดูพี่เขาทำหม้อไฟดีกว่า ก่อนอื่นทำไงพี่ตักน้ำใส่
ไป
ตักน้ำใส่ก่อน
โอ้ยมีถ่านนี่
ทานเลยฮะทานไม้มะขาม
ความแซ่บของร้านคือทาน
เออมันต้องอย่างนั้น
ไม่ใช้แอลกอฮอล์ ความร้อนนี่คงที่ร้อนนาน
เออ
อย่างแซ่บเลย
สุดยอด
น้ำซุปเยอะไหมคะ
ครับ
น้ำซุปเพิ่มได้นะคะ
วางที่โต๊ะเลยก็ได้
สอง
แซ่บ สุด
อร่อยนะ
ๆอร่อย
จ้า ลูกชิ้นเนื้อสดไหมคะ
ขอพื้นที่หน่อย
ครับวางครับ
อืม
เนื้อยังไม่ไปเลยพ่อ
ดูกันขึ้นมาก่อน
ยัง ให้มันเดือดก่อนเลย
เบื่อเลย
เดือดแล้ว
พี่เป็นตัวแซ่บเหรอ
เดี๋ยวให้มันหอมก่อน
ได้ได้
น้ำเป็ดเหรอ
เป็ด นี่เป็น duck noodle
เอ้า พี่ถูน้ำลายใส่แล้วเลย
อืมอร่อยพี่น้ำลายพี่อร่อย
เยี่ยม
วันนี้แปลก
นึกว่าฮักเซียจะตัวสูงสูง
เออที่ไหนได้
ที่ไหนได้ตัวเล็กน่ารัก
โอเคเลยน่ารัก
เหมือนดารานะผมเข้าไปส่องผมแอบส่องเลยผมบอกเลย
มีการแอบส่องด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
เผื่อไปเจออยู่แถวตลาดจะได้ ดึงมาเลยไงเผื่อไปเจอที่ไหนจะได้ลากมาเลย
อ๋อได้ได้ มาหาฮอตเฮียนหมด
ไปเจอเซอจะได้ล็อกคอมาเลยอย่างเงี้ย มาเองแล้วทีนี้
พี่
เปิด
ไปดูมาในไหนอ่ะ
ผมเข้าไปดูในเฟซเขาฮักเซีย
ใน YouTube เหรอ อ๋อ อ่ะแล้ว YouTube ไม่ได้ดูเหรอ
ผมยังไม่ได้เคยดู YouTube ของเขาเลย
อ้าว
ไปดูใน YouTube ด้วยจะได้เห็น
ไม่ได้นะเนี่ย
ผมไม่รู้ด้วยว่าเขามีใน YouTube ด้วยผมไม่รู้เลย
เนี่ย
โอเคโอเคได้เลย โอ้ YouTube ใช่ไหมฮักเซียเลยใช่ไหม YouTube ก็ฮักเซียนะ
ใช่ครับ search เหมือนกันครับใช่
ได้ได้ได้
อันนี้แกบอกว่า
พอดีเลยผมจะเอา ลง YouTube ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ผมจะได้แชร์ต่อเลยโอ้สบายเลยทีนี้
ร้านพี่ด้วยใช่
อย่างมันเลยฮะ ผมไปโพสต์ลงในแซบเบอร์ไงผมไม่รู้ว่าจะตอบรับดีขนาดนั้น อย่างเยี่ยมเลยฮะในแซบเบอร์เนี่ย
อืม
อืม อร่อย เปื่อยครับ
เนื้ออร่อย
อืมเอาออกเลยนะ อันนี้มันกินได้เลยไหมนี่พี่
อ๋อเราต้องลวกจิ้มเราชอบเนื้อสดแล้วก็เนื้อสดไปจิ้มลูกชิ้นไปจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พวกเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นนี่ทานได้เลย
เอาท่านพี่
ผักเอาใส่ได้แล้วใช่ไหม
หวานอ่ะเอา
วางไว้ไหนดีวะ
หยิบไปดิ
เดี๋ยวไปหน่อยเออ
หวานแล้ว
วางไว้นี่
เยี่ยมมาก ความคิดที่ดี
So far so good.
ออกเลยเหรอ
จานนั้นเลย
บอกเลย
จานนั้นเลย
เป็ดนี่เอาแบบว่าละลายในปากเลยนะคะ
จัดไปพี่
ไม่นึก
พี่เวลาลวกลวกนานไหม จิ้มอ่ะเนื้อสดอ่ะ
จิ้มเนื้อสด
กินดิบก็ได้
มันจะแล้วแต่คนชอบนะคะ แบบว่าสะดุ้งสะดุ้งก็จะไม่นานมาก
ถ้าชอบ นุ่มๆนี่ก็ จุ่มเอ้ยจิ้มจุ่มเลย จุ่มจิ้มอะไร
อ๋อ พี่ขอน้ำซอสเพิ่มอีกถ้วยหนึง
ได้ได้ได้ มีซอสก็สูตรเพชรบุรีเขาเลยนะเนี่ย
อื้อหือ
สูตรเพชรบุรี
อืม
อ๋อแป๊บนึงนะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว จัดรายการก่อนจัดรายการก่อน
ได้ค่ะ
เอาพี่ เหมือนกันป่าวะ
อืม
เส้นหมี่
ของเฮาให้หน่อยให้ให้ได้จังบ่
เป็ดค่ะ
ครับอร่อยอ่ะ
บ่เอาเต็มหลาย
อื้อหือ อร่อยครับ
บ่อยมากรถคันนี้
จริงเหรอ เห็นบ่อยอ่ะแต่ไม่ค่อยไม่เห็น
すごい อืม อืมเป็ดอร่อยจริงว่ะ สุดยอด
น้ำจิ้มใส่ได้ทั้งเป็ดทั้งหมูไอ้ยทั้งเนื้อป่ะครับ
ครับครับ ได้เลยสูตรเดียวกัน
สุดยอดครับ
ครับ
น้ำจิ้มมันหกเปรี้ยวนะแต่ถ้าใส่ใน ก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
เนื้อหรือเป็ด มีสองอย่างเนื้อนะมีเนื้อ
อืม
ผมก็ชอบเป็ดร้านเขา
อืม
ผมชอบเป็ดร้านเขา
อืม เป็นอร่อย
เป็ดอร่อย ใช่ไหม
อืม
อืม เนื้อหวานเจี๊ยบเลย พี่สั่งเพิ่มดิ เตี๋ยวอะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเดี๋ยวอร่อย
เพิ่มอะไรอีกไหมคะ
เพิ่มอะไรอีกไหมคะ ให้ดูครับนี่ครับเป็ดนี่สุดยอดเลย อืม
เอาบะหมี่แห้งเหรอฮะบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งพ่อ
ไม่ต้องใส่หอมนะครับ
เมื่อกี้นี่ไม่รู้หอมนะอยากหอมเลยขาดนะ
ไม่เป็นไร
เอาเป็น
เอาเนื้อครับเอาเนื้อ
เนื้อเนาะ
เป็ดมีแล้ว
ปิดมีแล้ว
ขอทำเส้นหมี่ถ้วยนี้ก่อนนะคะ ของพี่เส้นหมี่ใช่ไหมคะ
ของผมบะหมี่นะครับผม
ชอบสุดเลย เนี่ยรูดสองทีหมดเลย
หม้อไฟมันต้องใส่อย่างนี้บอกว่า นี่
อืม
ใช่ไหม ใส่ด้วย เออเจ๋วรู้แล้วกินยังไง
จริงเลย
กินเหมือนที่ เยาวราชจะมีร้านหนึ่งอ่ะ
ร้านทองเหรอ
เออขายทอง5 บาท10 บาท
อืม
ทุย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ที่มันกินแล้วก็เอามันคีบเส้นส่วนเนี้ยแล้วก็กิน <coughs> เฮ้ย
อืมอร่อย
เนี่ยเสียมารยาท
ก็เป็ด พี่ขอเป็ดตุ๋นอีกนี่ให้ถ้วยหนึง
บะหมี่เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ครับเป็ด
ไม่ครับ เป็ดอันเนี้ยอร่อยมาก
อ๋อเฉพาะเป็ดโอเค
มันไม่ได้กินเลยอ่ะ
ยอมใจเลย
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 อืม ทำได้ไงอร่อยจริง
มาด้วยกันยังไงเนี่ยฮะ แห้งไม่หอมเนาะ
แห้งไม่หอมนะเมื่อกี้ได้หอมไปแล้วรอบนี้อยากหอมอีกค่ะ
ได้เลยได้เลย
ที่ใส่ไปแล้ว
อร่อยไหมพี่ ไอพี่ผมไว้หนวดแล้วผมหล่อป่ะพี่
ดี
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
ให้พูดจริงไหมล่ะ
อืม
มันจะโกรธกันนะ อย่าให้กูพูดเลย
พี่บอกพี่ว่าผมเหมือนนักร้องอะ นักร้องเปิดหมวกอยู่ข้างถนนนะ
ใครวะ อ๋อไม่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 กูเหมือนอันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้สุดยอดครับ I really like
อ๋อ
เมื่อนั้นนะ
โอเคเออ
ไอ้ นักธุรกิจในขอนแก่นเนี่ยเขาผมไปหลายคนแล้ว
อะไรสองคน
อืม
อ๋อ
เขาอยากให้ผมไปขาย
ก็ท้ายๆอ่ะใช่ไหม
ไม่อยู่ไก่โพด
อืม
แต่ว่าอยากลองเบิ่งอยู่นี่ก่อนนะครับ
อืม
อืม
เราจะต้องไปก่อนหรือว่าไง
ดีดี
หรือว่าไปตอนดึกเลย
ถ้าผม บ่เก่งนี่ผมกับบ่กล้าออกไปจริงๆเนาะ
ฝึกมือเลยค่ะ
ผมต้องคล่องเป๊ะๆเลยอย่างนี้นะ
จะไปรอเหรอ
รสชาติผ่านแล้ว
ผ่านแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวโปรโมทให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอออ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เมื่อกี้เกือบจะได้ไปหน้าโรงพยาบาลโฮเทลแล้ว
อ่า
ทำไมอ่ะ
เออค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เกือบแล้ว
เคลียร์กันไม่ได้
เคลียร์กันไม่ได้
กับอะไรอ่ะ
ไม่ยังไม่ออกไป
ครับ ไอ้เจ้าของ แบรนด์เขา
อ่าอ่าอ่า
เออ อันนี้เป็นแฟรนไชส์เหรอ
ไม่เชิงครับเขาเป็นคนคิดมาคล้ายๆว่าจะทำแฟรนไชส์แต่ยังไม่ทำ
อืม
ให้พวกผมเอามาลอง
อืม
อืม
ให้พวกผมเอามาลองทำกันก่อนเป็นเพื่อนกันใน Facebook รู้จักกันใน Facebook แกก็เลยคิดตัวนี้มา
อืม
มีแห้งอร่อย
มีหนึ่งสอง
อ๋อ
ว่าไงท่านพี่ โอ้นี่มันหลุดเลยเนี่ย มันที่ออกเปรี้ยวๆอ่ะพี่ใส่
เออ
อร่อย
ทุกอย่างที่มี เอาเป็ดเนื้อดีวันนี้ โอ้ ถามแบบนี้ เอาเนื้อดิโอเค
อืมยกเข้ามาอืม
จะยกหม้อ
อืมมาเลย ไม่ไหลลงไป
ลืม เอาเฮ้ยผ้าคีริ้วหายไปไหนหมดวะ
อยู่ข้างล่าง
เหรอ
ของเรา
รู้คือใส่เป็ดอย่างเดียว มีความสุขกินเป็ดอร่อย Very good. Duck stew.
ตลาดเมื่อเช้าพี่ฝนตกได้ใช่ไหมได้
พี่ชอบเนื้อ
พี่คะเนื้อค่ะ
ผมชอบเป็ด สรุปดีทั้งคู่
อืม
อะไรนะ
สั่งเนื้อเพิ่มไหมคะ
พอละ
อิ่มแล้วครับผม
ตอนนี้อิ่มแป้เลยใช่ไหมคะ
ต้องใส่ให้เรียบร้อย ใส่ถ้วย
เนี่ยเนื้อมันอยู่ข้างล่าง
เอาเส้นเล็กอีกสักสามเนี่ย
เอาดิ สั่งมาเดี๋ยวกูไปรอในรถ
กลัวอะไรวะ
เอาไหมลูกนี้เอาไหมก่อนตุ๋น
จัดไป
ก่อนที่เราจะตุ๋น
ย้ำคิดย้ำทำดี
ปีกเป็นปีกเลยนะ
โอเคพี่
ครับครับ
วันเสาร์
He like beef, I like duck, but both good. อร่อยทั้งสองครับ แต่พี่ผมชอบ พี่หนึ่งเขาชอบเนื้อ เนื้อรสชาติเป็นไงบ้างพี่อุ้ยตื่นเหมือนทาง
เออใช่ใช่
เนื้อรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
เป็นไง เหนียวไหม
ละลายเลย
ละลายเหรอ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยฮะ
เอ็นของเรานี่ก็ละลายในปากลูกค้าทุกคนบอกอย่างนี้เลย
อ๋อละลายอร่อยอร่อย อร่อยมาก
แต่พี่ทำเป็ดขึ้นมาก็เยี่ยมนะ
ฮะ
เป็ดก็อร่อย
สุดยอด
ที่จริงผมเพิ่งทำในวันที่5เองนะ
ใช่ไหมเป็ดอร่อย
เป็ดแม่งเยี่ยมเลย
คุยกับลูกค้าหลายๆคนเขาบอกว่า
แจ่มว่ะ
เข้าพรรษา
อืม
เขาจะงดเนื้อ
อ๋อเนื้อ
อืม
เขาจะงดเนื้อวัวหน่อย
สัตว์ใหญ่เนาะ
อืม
เอาไม่ลองหาอะไรมาทำดูทีนี้ไก่ถ้าจะทำไก่มันก็เยอะละ
เกลื่อน
เกินละหากินที่ไหนก็ได้เอาลองทำเป็ด
เป็ดวะ
ว่ะ
โอ้โหไม่สุดเลยเหรอ สุดตีนเลย
อร่อยอร่อย
ลองเป็ดปั๊บวันแรกเลยเกลี้ยงเลย
ร้ายจริง
อืม
เป็ดอร่อย
อ่ะเอ็น
เอาเลย
หรือจะเอาเอ็นอย่างอื่น
เอาเลยพี่
เออ มันตกพื้นพี่เลยไม่เอา
ฮะ
มันตกพื้นพี่เลยไม่เอา
ตกพื้น
อืม
ตกพื้นแล้วให้น้องเหรอ
อืม
ลูกชิ้นให้พี่แล้วกัน ทั้งคู่ครับอร่อยทั้งคู่ครับแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ เนาะแล้วก็
บางคนชอบเนื้อ
ครับ
อืม
บางคนอาจจะชอบเป็ด
ครับหลายๆคนก็แนะนำให้ผมประมาณว่าทำเนื้ออย่างเดียวไปเลยอย่างเงี้ยมันทีนี้มันตลาดเนื้อมันก็
เป็ด
มันจะได้หลากหลายไง
ครับตลาดเนื้อมันก็แคบอะเนาะ
อืม
แถวๆนี้เขาก็บางหลายๆคนเขาก็ไม่กินเนื้อ
อืม
แล้วก็ขาดลูกค้าตรงนั้นไป
ฉะนั้น ฉะนั้นพอเรามีเป็ดเราก็ขายเป็ดให้เขาได้
ครับครับ
เขาไม่กินเนื้อเขาก็มากินเป็ด
ครับใช่บางคนสามีภรรยา
บางแฟนกินเนื้อ
แฟนผู้ชายชอบเนื้อเออ
ใช่
ผู้หญิงไม่กินเนื้อ
นี่ไม่กินเนื้อมากินเป็ดเดี๋ยวนี้มาคู่กันได้มาด้วยกันได้
เพราะเราก็แยกหม้อแยกหม้อชัดเจนใช่ไหมครับ
ชัดเจนฮะแยกออกชัดเจนเลย แต่โพสต์ลงในเพจนี่เป็นกิโลนะบอกเขา
อืม
ห่างห่างกันหลายโลอ่ะ
ห่างเป็นกิโล
<laughs>
เห็นไปแต่แถวโน่นเลยแถว ล่าสุดก็ราชมงคลใช่ไหม
ครับ
เออ
โอ้แสดงว่าแฟนคลับตัวจริงนะเนี่ย
ครับแฟนคลับส่องทุกวัน
โอ้ส่องทุกวันใช้คำว่าส่องเลยเหรอครับ
ให้ติ๊กเกอร์ไปแล้วคราวนี้ติดปุ๊บนี่ลูกค้าจะเข้าเลย
นะ
เข้าไปทำไม เข้ามาเยี่ยวแล้วกลับ ขอเยี่ยว <laughs> ขอเข้าห้องน้ำ
เจ้าติดแล้วเจ้าก็ลง เพจเจ้าเลย
ถูกต้อง รู้ว่าแล้วก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปคุณฮักเซียก่อน
เอ้ยมันขาดอะไรวะ
ขายคนจ่ายตังค์อ่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรวะ ขาดน้ำ
เหรอ
ยังอีกยังไม่ไปตักน้ำให้ลูกพี่อีก
เอาเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้วผมจะติดป้ายไว้หน้าร้าน ไม่ต้อง
ก็ยืนถ่ายหน้าร้านด้วยเลย
ไม่ต้องพิธีการเยอะหรอกสบาย
เอานะครับ เอายกอีกเอา
เออ
หนึ่ง สองสาม กันเสียหน่อยกันเสียหน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้มีข้าวเปล่าด้วยเอาข้าวเปล่าอีกหน่อยไหม
เอาดิพี่
โอ้โหเอาไว้รอบหลังครับรอบหลัง
เอาดิเข้าทั้งสองดิ
กะเพราอ่ะ
เออไป
เอาหมูกรอบ
กะเพราอะไร
อันนี้ผมเลี้ยงพี่เองนะ
จริงเหรอ
เออเพราะในฐานะแฟนคลับผมนะ
เอ้า
ได้ได้
ถูกไหม
นี่ใช่คนที่แชร์บ่อยๆไหมฮะ
ใช่ใช่พี่เนี่ย
กิ ตลี่อะไรหรือเปล่า
คอนเซ็ปต์ต้องจ่าย
ใช่
คอนเซ็ปต์หรือว่าเขาต้องจ่าย
คิดเท่าไหร่ก็จ่าย
โอ้ ลดเปอร์เซ็นต์ให้แล้วกันเนาะเออลดเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเนาะ
ลดเปอร์เซ็นต์ได้แต่ว่าต้องจ่าย
ใช่
ครับ
ไม่งั้นโกรธกัน
คิดเลยคิดเลย
อ๋อ
คิดไปก่อนคิดไปก่อนนะคิดเลยครับคิดเลยคิดเลยคิดเลย
คิดก่อน คิดก่อน คิดปกติก่อนแล้วค่อยลดก็ได้อ่ะ
โอเค
เออเอา
เปล่า
อุตส่าห์จะช่วยเราโปรโมทเราต้องลดนะ
ใช่
ทางคอนเซ็ปต์ร้านเหมือนกัน
หม้อไฟนะคะ
แต่ร้านที่รอแปลกก็ไม่ให้ผมจ่ายนะ
มีหม้อไฟแล้วก็
ไม่ยอมให้จ่าย
อืม เออ
เออจะไม่ไปกินอีกไง
ผมก็เกรงใจไงมันต้องจ่าย
เนี่ยจะได้ไม่ต้องเกรงใจกัน
ครับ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 
เกรงใจ
เล็กนะคะเป็ดตุ๋นคิดยังไงคะเป็ดตุ๋น
ครับ
โอ้ยเป็ดตุ๋น
ไข่ตุ๋นสองจานใช่ไหม
อ่า
จานละ50 บาทเออ
จานละ 50
อ่า
คิดไปเลย
ราคาถ้าปกตินี่แหละ
เงินเยอะจังวะ
หนึ่งสอง
พี่
300 บาท
เออ
300อันนี้ไปก่อนนะ
300
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เดี๋ยวมี
เยอะอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ลดไปเท่าไหร่
ลดเอา250พอ
อ่า
ไม่เอาอะไม่ลด
เอาไปไป
เต็มไปเลย
ขอบคุณมากครับเออเอา
จะทอนทำไมเล่า
ครั้งหน้าครั้งหน้าให้ลด
มันหมานนะ
ข้างหน้า
ครั้งหน้าให้ลด
ถือว่าเป็น
เงินเฮงไง
ใช่
โอเคโอเคค่ะเฮงๆมาเลย
สนับสนุนกันนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต้องงั้นดิ
ไปงั้น
ขอบใจขอบคุณมากขอบคุณมาก
คนขายก็จะได้มีกำลังใจทำ
อันนี้อย่าลืมพี่ไปติดห้องน้ำได้เพราะว่า
ติดได้ประตูห้องน้ำ
มันคุณภาพมันดี ติดห้องน้ำได้มันเหนียวดี
มันเหนียว ดีใช่ไหม
จริงเหรอคะอันนี้ไม่ให้ลดจริงๆใช่ไหมคะ
เอาไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้า
โอเคข้างหน้านะคะ
ข้างหน้าข้างหน้า
จะมาอีกไหมข้างหน้า
เอาฝาก แฟนๆนิดนึงฝากแฟนๆนิดนึงร้านอยู่ตรงไหนแนะนำนิดนึงเปิดกี่โมงอะไรเงี้
ไม่เอาพี่เจ้าของร้านเลยค่ะ
ยสั้นๆเอาสั้นๆสั้นๆร้านอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงสั้นๆ
เจ้าของร้าน
ร้านอยู่หลังโรงเรียนเทศบาลบ้านตูมเปิด
ประมาณ
9:30 ถึง 5 โมงเย็น
ถึง โอเค
ครับผม
เอาถ้าแฟนๆคลับของฮักเซียมาเนี่ยตัวเองก็เป็นแฟนคลับด้วย
ครับครับ
สมมติว่ามามีอะไรให้เขาเป็นพิเศษไหมมีโปรโมชั่นนี้ไหม
ถ้าบอกว่ามาจากฮักเซียนี่ผมจะมีแคบหมูแถมให้ถุงหนึ่ง
จัดไปเลยโอเคอ่ะอย่าลืมนะมาด้วยครับที่
จัดไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวนายพันอันนี้พี่อะไรเอ่ย
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่มอ่ะบอกหาพี่หนุ่มแล้วได้นี่พี่
ครับ
พี่หน่อยค่ะ
อ่ะ bye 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 หน่อย
บ๊ายบาย
bye bye หน่อย
เอาเจอกันนะคะ